สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะมาแล้วค่ะสำหรับเรื่องตัวตนของเจียงฉือนั้นนะคะในธารธารารักนิรันดร์นะคะก็เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงประเด็นนี้กันนะคะในเรื่องนี้ตอนนี้ก็กำลังสนุกสนานเลยนะคะนางเอกของเราตัดสินใจที่จะแบบ bye bye ไปจากทั้งพระเอกพระรองเลยจะไปใช้ชีวิตอยู่อย่างสงบสงบของนางนะคะแล้วก็จะไปกับท่านอาจารย์ที่นางรักนั่นเองนะคะแต่ทีเนี้ยมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเพราะว่าอาจารย์ของนางเอกของพวกเราก็บังเอิญนะคะเป็นหนึ่งในพี่น้องตระกูลเหยียนซึ่งเป็นเอ่อเขาเรียกว่านางกำนันเนาะบ่าวรับใช้ของทางฉีอ๋องซึ่งตอนนั้นเป็นผู้ที่เดินทางไปเจรจาสงบศึกที่เย่ลั่วแล้วก็โดนฆ่าตายที่เย่ลั่วจนทำให้เกิดเรื่องราวใหญ่โตมาจนถึงเนื้อเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะคะเดี๋ยวแอดวานก็จะเล่าในนวนิยายต้นฉบับให้เพื่อนๆฟังนะคะเพื่อนๆต้องตั้งใจฟังนิดหนึ่งเพราะว่าเรื่องราวมันมีความซับซ้อนด้วยล่ะค่ะ <laughs> ซับซ้อนในส่วนที่นางเอกของเรามีการเข้าใจผิดพระเอกด้วยนะคะแล้วก็ในในท้ายที่สุดกว่าที่จะกลับมาเข้าใจได้ใหม่เนี่ยก็ทำให้เป็นช่วงที่พระเอกนางเอกก็แยกจากกันนานเหมือนกันนะคะในเรื่องนี้นะคะนำแสดงโดยคุณเหรินเจียหลุนคุณหลี่หลันตี้คุณฉีเจิงซีนะคะคุณจางหยาชินคุณจางเฟยวี่นะคะคุณจางเฟยวี่เล่นเป็นอองค์จักรพรรดินะคะถือว่าเออหวานชอบท่านนะเป็นดาราอาวุโสนะคะแล้วก็ยังมีคุณเหวินเจิ้นหลงแล้วก็มีคุณจี้เสี่ยวปิงรวมทั้งคุณเกาหานด้วยนะคะก็ถือได้ว่ามีแต่ตัวละครที่สามารถจะตีบทได้แตกทุกตัวละครเลยนะคะสำหรับในส่วนนวนิยายต้นฉบับรวมทั้งในละครด้วยก็ยังคงเป็นเรื่องราวเล่านะคะของเรื่องของเสี่ยวอูเสียหรือว่าเว่ยเจ้าพระเอกของเรื่องนะคะซึ่งเขานั้นเป็น ทายาทซึ่งในปัจจุบันคือตำแหน่งของเขาเนี่ยควรที่จะเป็นควรจะเป็นเจ้าแห่งเย่ลั่วไปเรียบร้อยแต่ว่าเขาเปิดเผยตัวเองไม่ได้นั่นเองนะคะซึ่งณจุดนี้ตอนนี้เขามาเป็นแบบว่าขุนนางผู้ทรยศอยู่ที่แคว้นต้าเหลียงหรือว่าแคว้นต้าหมิงในนิยายต้นฉบับค่ะเพื่อที่จะทำการล้างแค้นให้กับท่านพ่อท่านแม่ของเขานะคะนี่เรื่องราวที่ซับซ้อนนะคะเกี่ยวกับการตกหลุมรักนะคะแล้วก็ความเกลียดความแค้นของของเขาเองกับเจียงฉือมันก็แบบเกิดขึ้นโดยที่ไม่คาดคิดเลยนะคะตัวตนของพระเอกนั้นพวกเราก็สามารถจะมองได้เห็นชัดเจนเรียบร้อยไปแล้วเพราะก็มีการแวบนะคะมีการแบบนึกถึงอดีตบ้างอะไรบ้างในตัวของละครซึ่งก็มาทรงเดียวกับทางนิยายต้นฉบับเช่นเดียวกันแต่ก็เปลี่ยนในรายละเอียดที่ ไม่ให้พระเอกของพวกเรานั้นมีมลทินจากจักรพรรดินะคะในเวอร์ชันละครก็ถือได้ว่าทำได้ดีนะเพื่อนๆเพราะว่ามันก็ในนิยายมัน dark เกินไปนะคะเอาล่ะทีนี้ค่ะโดยผิวเผินแล้วนะคะเว่ยเจ้าพระเอกของพวกเรานั้นจะดูเหมือนว่าเป็นเพียงสมุนเป็นข้ารับใช้ของจักรพรรดิเชี่ยเชอเท่านั้นที่ต้องการจะแบบใช้เขาทำเรื่องโน้นเรื่องนี้อะไรแบบนี้นะคะแต่เราจะเห็นได้ว่าได้รับความไว้วางใจจากจักรพรรดิเป็นอย่างมากเลยนะคะแล้วภาพลักษณ์ของเว่ยเจ้าที่ทั้งใต้ล่านั้นรู้จักกันก็คือเป็นภาพลักษณ์ของขุนนางผู้โหดเหี้ยมนะคะแล้วก็ไม่แยกแยะถูกผิดเลยนะคะคือคือฆ่าได้ฆ่าอะไรประมาณนี้นะคะคือเป็นคนโหดเหี้ยมในสายตาของของประชาชนนั่นเองค่ะแต่ในความจริงแล้วนะคะเขาต้องแอบซ่อนความลับในอีกด้านหนึ่งของเขาไว้เนาะเขาเป็นเอ่อเขามีนิกายนะคะที่คอยสนับสนุนนะคะให้เขานั้นกอบกู้เยี่ยลั่วทางด้านเยี่ยลั่วขึ้นมานะคะเพื่อเป็นการแบบว่าไขเขาเรียกว่าปลดแอกแล้วก็ให้ความอิสระไม่ให้เป็นทาสอีกต่อไปสำหรับคนเยี่ยลั่วแล้วมันก็มีความขับข้องใจในอดีตด้วยเนาะว่าทางด้านเยี่ยลั่วนั้นถูกกล่าวหาว่าแบบสังหารอ๋องฉีฉีอ๋องที่ตอนนั้นไปอะไรประมาณนี้เกิดเป็นความขับข้องใจขึ้นมาก็ทำให้เยี่ยลั่วแตกกันเลยทีเดียวนะคะเอาละค่ะทีนี้นะคะเว่ยเจ้าเองเป็นผู้บัญชาการที่โหดเหี้ยมที่เหี้ยมโหดของทางไลท์การ์ดนะคะที่อยู่ที่อยู่ในเมืองหลวงของจักรพรรดิอันนี้แหละค่ะ <laughs> เอ๊ะจำชื่อภาษาจีนไม่ได้เนาะเขาคุมหน่วยอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งแต่ภาษาอังกฤษใช้คำว่า Light Guard นะคะแล้วเขาเป็นชายหนุ่มที่มีภาระหนักอึ้งอยู่แล้วอ่ะทั้งด้านหน้าด้านหลังและเขาก็ยังมีความรักเอ่อความรักอีกด้วยนะคะกับนางเอกของพวกเราค่ะทีนี้ตัวสำคัญตัวที่สองคือตัวละครเพ่ยเหยียนนะคะก็มีร่องรอยของชีวิตของเขาออกมาแล้วเช่นเดียวกันนะคะก็ด้วยความไม่รู้แหละเลี้ยงมาด้วยความอะไรก็ตามของแม่ของเขานะคะหลงอีเตี้ยนั่นเองค่ะก็โอ้โหควบคุมนะคะควบคุมลูกได้ดีมากแต่ว่าก็สามารถจะเหลา เหลาความเฉียบคมแหลมคมให้กับลูกชายของนางได้นะคะแล้วก็ตัวของเขานั้นก็ยึดถือมาโดยตลอดว่าเขาจะต้องรากฐานทรัพย์มรดกแบบรักษาเอาไว้ทุกอย่างเนาะรากฐานของตระกูลเพ่ยแล้วก็ทำให้ตระกูลมีความรุ่งเรืองนะคะเขาก็ท่องเหมือนกับโดนฝังชิปเข้าไปไว้ในตัวของคนอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าจุดที่คอยขวางเขาเอาไว้ก็คือแบบโอ้โหค่ะความระแวงขององค์จักรพรรดินะคะเพราะว่าทางด้านตระกูลเผยนั้นเป็นผู้ที่ควบคุมไอ้หน่วยฉางเฟิงเอาไว้นะคะเอาล่ะทีนี้นะคะตัวของเขาก็โดนแบบทรมานมันยังไงดีคือไม่ไม่ได้โตมาแบบสบายๆเนาะแล้วแม่ก็เลี้ยงมาแบบให้มีความเข้มแข็งนะคะก็เลยไม่ค่อยได้มาโอโอประคบประงมอะไรเท่าไหร่ก็เรียกได้ว่าชีวิตวัยเด็กของเผยเหยียนก็น่าสังเวชนะคะเอาเป็นว่านะคะทั้ง ทั้งจุดที่แบบพ่อเขาตายด้วยอายุที่แบบเขาเรียกว่าอายุน้อยอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ในนิยายชีวิตของเพ่ยเหยียนก็แบบทั้งตระกูลเพ่ยอย่างเงี้ยก็มองเขาว่าเขาเป็นลูกนอกสมรสด้วยซ้ำไปนะคะมันก็มีเรื่องราวของท่านแม่ที่เฟี้ยวมากอีกอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าท่านแม่ก็มีความอดทนมากเช่นกันแล้วนางเป็นคนโหดมากเลยนะสำหรับหลงอีเตี้ยนะคะเดี๋ยวเราค่อยไปต่อสำหรับแม่นางหลงอีตี้เราเราได้รู้ไปแล้วนะส่วนหนึ่งเนาะทีนี้นะคะมาถึงประสบการณ์ชีวิตของเจียงฉือกันบ้างนะคะแอดวานก็สรุปให้นะคะซึ่งมันก็จะต้องโดนเปิดเผยแน่นอนค่ะซึ่งการเปิดเผยณจุดนี้นะคะจะทำให้โอ้โหไฮไลท์ของเรื่องพีคเข้าไปอีกนะคะพีคเข้าไปอีกเพราะว่าในกลุ่มของทางด้านเว่ยเจ้าพระเอกของพวกเราก็ต้องการจะตามหาร่องรอยแล้วก็ความจริงเกี่ยวกับเรื่องการตายของฉีอ๋องที่เย่ลั่วในครั้งนั้นแล้วทีนี้ก็ทุกคนเนาะรวมทั้งพระรองด้วยก็ได้ข่าวมาแล้วว่ามีคนรับใช้อยู่สองคนเออแซ่เหยียนอ่าซึ่งคอยติดตามแล้วก็พาฉีอ๋องนั้นออกไปในในครั้งที่เกิดเรื่องตอนนั้นน่ะนะคะอาจารย์ของเจียงฉือนั้นชื่อว่าเหยียนซวงเฉียวนะคะส่วนอีกคนหนึ่งก็เป็นเหยียนซวงเหมือนกันแต่ว่าชื่อเดี๋ยวนะพยางค์สุดท้ายเดี๋ยวหวานค่อยๆนึกไปก่อนนะคะ <laughs> ทีนี้ค่ะเรื่องราวมันก็เริ่มต้นด้วยนะคะจากการที่ทุกคนคงจะเอ๊ะงงว่าทำไมนะเจียงฉือนั้นเป็นเด็กสาวกำพร้าด้วยนะคะแล้วก็แบบเอออยู่ที่บนภูเขาแล้วก็อยู่กับอาจารย์ของนางก็คือเอ่ออาจารย์น่ะใช้ชื่ออื่นแต่ว่าชื่อจริงของอาจารย์ก็คือเหยียนซวงเฉียวนั่นเองค่ะทีนี้ต่อมาพอเจียงฉือนั้นเอออยากจะมาท่องโลกเนาะก็ได้บังเอิญถูกบังคับให้เข้ามาเกี่ยวข้องกับข้อพิพาทระหว่างราชสำนักแล้วก็มาอยู่ในในช่วงของแบบเออเยี่ยลั่วต้าหมิงคือปัญหาทุกอย่างแล้วก็รวมทั้งต้าเว่ยด้วยนะคะซึ่งณจุดนี้เองนะคะตัวของนางเนี่ยก็เพื่อตอบแทนความช่วยชีวิตของเจี้ยนของเจี้ยนติ่งโหซึ่งก็คือพระรองหนึ่งนะคะก็เลยนางก็เลยมีความกระตือรือร้นที่จะแบบอืมอ่ะก็ช่วยอยู่ก่อนในช่วงแรกเนาะเออช่วยอยู่ก่อนนะคะซึ่งทางด้านของตัวของพระเอกก็เรียกได้ว่าแหมฆ่าจะฆ่านางเอกถึงสามครั้งกันเลยทีเดียวแต่ว่าก็ไม่ตายนั่นเองเพราะว่าพระเอกก็มีความมั่นใจว่าคือยายคนนี้ไม่มีวิชายุทธเลยไม่มีอะไรเลยคือตอนแรกเขาก็มั่นใจว่าเขาเอาอยู่ควบคุมได้นะคะ <laughs> เออก็ประมาทนะคะก็เลยไม่ได้ฆ่าให้ตายทั้งๆที่ก็มีโอกาสฆ่าแล้วก็แบบทำไปแล้วถึงแบบสามครั้งด้วยกันนะคะคือนับเป็นครั้งๆอย่างครั้งแรกก็เสียบไอ้กริดด้ามมิดอะไรเงี้ยก็เรียกว่าเป็นหนึ่งครั้งแต่ว่านางเอกของพวกเราไม่ตายนั่นเองค่ะทีนี้หลังจากนั้นเรื่องราวมันเดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะจนทำให้ทั้งเว่ยเจ้าเจียงฉือแล้วก็เพ่ยเหยียนก็เริ่มมีความสับสนทางอารมณ์ที่มันซับซ้อนแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาเลยนะคะเจียงฉือนางเอกของพวกเราในตอนแรกก็รู้สึกว่าเออเพ่ยเหยียนเป็นคนอ่อนโยนจังเลยมีน้ำใจโอ้ยแต่แล้วนะคะก็เพ้อเพ้อไปด้วยซ้ำนะคะมองก็ตะลึงตะลึงค่ะ <laughs> แล้วก็ต่อหน้าเนี่ยนะคะเพ่ยเพ่ยเหยียนจะเป็นผู้ชายที่แบบตอบสนองต่อคำร้องขอของนางเนาะพูดจาหวานอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ดูแล้วว่าเป็นคนสุภาพสุภาพบุรุษประพฤติดีอะไรประมาณนี้ซึ่งทำให้นั่นเป็นเหตุผลที่นางเอกของพวกเราได้เห็นพฤติกรรมของเว่ยเจ้าแล้วเอามาเปรียบเทียบกับเพ่ยเหยียนแล้วนะคะทำให้นางเอกของพวกเราเกลียดเว่ยเจ้ามากแล้วก็คอยคอยสาปแช่งเขาเสียงดังกันเลยทีเดียวนะคะในช่วงแรกๆค่ะแต่ว่าสิ่งที่เจียงฉือเองก็ต้องมาค้นพบทีหลังเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนกับการเรียงจิ๊กซอว์โดยที่นางก็ไม่ได้คาดคิดว่านางจะต้องมาเรียงจิ๊กซอว์แบบนี้นะคะก็คือภาพความเป็นเพ่ยเหยียนที่แท้จริงนะคะเขาก็มีความโหดเหี้ยมมากๆเลยแล้วก็นางเองก็มักจะเป็นหมากอยู่ในแผนการของเขาตลอดเวลาแล้วก็ไอ้คำพูดหวานๆท่าทางที่สุภาพเรียบร้อยนั่นก็คือเป็นเป็นเหมือนกับใช้เพื่อเอาชนะใจนางเท่านั้นเองเพื่อจะได้แบบควบคุมนางเอาไว้รวมทั้งเขาเป็นผู้ที่ชอบควบคุมนะคะเขาเองก็อยากจะควบคุมไว้เจ้าเอาไว้หลายๆครั้งอีกด้วยเช่นเดียวกันค่ะแล้วก็สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือเพ่ยเหยียนนั้นนะคะไม่ลังเลที่จะฆ่าคนบริสุทธิ์เพื่อที่จะแบบเออใครก็ตามที่มาขวางทางเขาในการกลับขึ้นไปสู่อำนาจของการเป็นมหาเสนาบดีเพราะว่าตั้งแต่เริ่มต้นเรื่องมานะคะทางด้านจักรพรรดินั้นได้ให้สัญญากับเขาไว้แล้วถ้าเขาทำงานสำเร็จนะคะเขาจะได้ขึ้นมาเป็นเสนาบดีคนสำคัญนั่นเองนะคะเรียกได้ว่าเขาก็ต้องจัดการณจุดนี้คือเขาเขาต้องทำให้ตระกูลเผยนั้นรุ่งเรืองเอาง่ายๆค่ะซึ่งจุดนี้เจียงฉือได้รู้แล้วก็เข้าใจนะคะแล้วก็พอได้มาเห็นเอามาเปรียบเทียบอีกครั้งหนึ่งกับตัวละครแบบเออกับพระเอกของพวกเราเว่ยเจ้าอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งนางก็เห็นว่าเขาโหดเหี้ยมมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วคือมันเป็นภาพในกระจกอยู่แล้วซึ่งซึ่งมันเป็นตัวจริงเสียงจริงของเว่ยเจ้าไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้มีอะไรที่ทำให้นางเอกของพวกเรานั้นแบบได้รู้สึกแย่ไปกว่านั้นเพราะว่าเพราะว่านางเอกนั้นติดลบในเรื่องของความรู้สึกกับพระเอกมาตั้งแต่เริ่มต้นเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าอ้าวจากลบมันค่อยๆกลายมาเป็นซีโร่คือมาเป็นศูนย์แล้วก็เออก็เห็นความดีเนาะถึงความแบบจริงๆแล้วเป็นคนโหดเหี้ยมภายนอกแต่ว่าในใจก็มีความแบบ soft กับเธอนะมีความอบอุ่นมีอะไรให้อะไรแบบนี้นะคะก็เรียกได้ว่าเจียงฉือเองก็ต้องอย่างนี้แหละค่ะใครจะอยากอยู่กับคนที่คอยควบคุมเราเนาะขังเราเอาไว้เนี่ยเราก็ต้องรักคนที่ให้อิสระกับเราเจียงฉือเองก็เริ่มมารักพระเอกเช่นเดียวกันแต่ทีนี้นะคะทางด้านของจุดที่แบบเดี๋ยวมีงานแต่งงานเนาะที่พระเอกกับนางเอกเขาแต่งกันเห็นแต่งชุดแบบเยี่ยรั่วนะคะจริงๆแล้วเนี่ยในนิยายต้นฉบับนั้นมันก็เป็นเหมือนกับแผนของเว่ยเจ้านะเพื่อนๆก็คือแบบเหมือนจะแบบกึ่งๆอ่ะกึ่งๆบังคับให้นางเอกนั้นจะต้องมาเข้าพิธีแต่งงานกับเขาเนาะเป็นเป็นแผนการของเว่ยเจ้านะเพื่อนๆแต่ก็เป็นอะไรที่น่ารักดีนะคะซึ่ง ตัวของเว่ยเจ้าที่ create แผนนี้ออกมาก็เพราะว่าเขาต้องการจะแบบได้เจอตัวของอาจารย์ของเจียงฉือนั่นเองนะคะทีนี้ค่ะในในจุดที่มันมาลุมมาตุ้มอยู่เนาะอาจารย์ของเจียงฉือเนี่ยเดี๋ยวจะปรากฏตัวขึ้นมาจริงๆนะคะแล้วในนิยายต้นฉบับนั้นนะคะผู้ที่มาลุมอาจารย์แล้วก็มาฆ่าอาจารย์เนี่ยทุกคนจะมีสัญลักษณ์แล้วก็แต่งตัวนะคะเป็นคนของนิกายชิงเย่นะคะไอ้ Shadow Pavilion ของเว่ยเจ้าพระเอกของพวกเราค่ะซึ่งตัวของอาจารย์ของเจียงฉือนั้นนะคะจะโดนสังหารโหดเหี้ยมมากเลยทำให้โอ้โหเจียงฉือโคตรจะโกรธเว่ยเจ้าเลยนะคะทำให้แบบต้องแยกทางกันไปเลยค่ะเกลียดแบบไม่มองหน้าเลยนะคะทีเนี้ยเจียงฉือนั้นมันรับไม่ได้อะค่ะนางก็แบบเห็นไปคือนอกจากเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นนะคะนางก็ได้ไปเห็นไอ้บันทึกเนาะบันทึกของเอ่อท่านอาจารย์ของนางอะค่ะแล้วก็นางก็ได้รู้ว่าอ้าวจริงๆแล้วนางเป็นลูกนอกสมรสของชีอ๋องนั่นเองนะคะทีนี้ค่ะพอรู้แล้วอ้าวถึงแม้ว่าตัวเองนั้นนะคะจะไม่เคยแบบจำพ่อไม่ได้ไม่ได้กอดพ่อเลยแล้วก็แบบเออได้รู้ว่าเป็นลูกนอกสมรสอีกต่างหากนะคะก็คือไม่ได้มีการจดทะเบียนรีจิสว่าเป็นลูกอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่านางเอกของพวกเรานั้นนะคะก็ยังคงมีมีใจที่รักให้กับพ่อคนนี้ก็คือชีอ๋องนั่นเองนางก็เลยตัดสินใจที่จะค้นหาความจริงเกี่ยวกับการฆาตกรรมชีอ๋องที่เกิดขึ้นที่เยี่ยลั่วนี้นางนั้นก็มั่นใจมากว่าโอ้โหค่ะสิ่งแรกที่นางต้องทำนะคะก็คือล้างแค้นให้อาจารย์ก่อนนางก็เลยจะต้องจัดการ เว่ยเว่ยเจ้าพระเอกของพวกเรานั่นเองค่ะนี้เจียงฉือนะคะจะทำอย่างไรดีล่ะที่จะสามารถสู้กับเว่ยเจ้าได้นางก็เลยตัดสินใจกลับไปเลือกเพ่ยเหยียนนั่นเองนะคะ <laughs> เออกลับไปเลือกเพ่ยเหยียนเพื่อนๆไปอยู่ไปอยู่ก่อนไปแบบเข้าทางโน้นก่อนนะคะเพื่อที่จะหาทางฆ่าเว่ยทางด้านเว่ยเจ้านั่นเองนะคะแต่ทีนี้ค่ะด้วยความที่ได้เข้าไปอยู่ใกล้ๆเว่ยเจ้าก็ทำให้โอ้โหนางเอกเองนะคะก็เปิดโลกของนางเช่นเดียวกันตะลึงไปหมดเลยนะคะเพราะว่านะคะนางเอกได้บังเอิญค่ะไปได้ยินบทสนทนาระหว่างเพ่ยเหยียนกับคนสนิทของเขานะคะซึ่งเป็นเหมือนกับองครักษ์คนสนิทที่หล่อๆคนนั้นนะคะทำให้เจียงฉือก็รู้แบบว่าอุ๊ยตายแล้วค่ะคือคนที่สั่งการให้ไปฆ่านะคะฆ่าอาจารย์ของนางจริงๆแล้วคือองค์จักรพรรดิซึ่งไอ้คำสั่งเนี้ยนะคะคือสั่งมาแล้วให้ทางด้านของเพ่ยเหยียนไปทำค่ะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นไม่ได้เกี่ยวกับทางด้านของเว่ยเจ้าเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนางเอกของพวกเรานี้ก็เลยรู้ว่าอ้าวกลายเป็นว่าเว่ยเจ้านั้นเป็นคนที่นางเข้าใจผิดนะคะแล้วก็เป็นแพะรับบาปของเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นนั่นเองค่ะจากนั้นเป็นต้นมานะคะด้วยความฉลาดของนางเอกของพวกเราเนี่ยนางก็เชื่อแล้วค่ะเริ่มเชื่อแล้วค่ะว่าผู้ที่สั่งให้สังหารชีอ๋องนั้นนะคะจะต้องเป็นองค์จักรพรรดิเชียเชอร์คนนี้แน่ๆเลยนะคะจุดประสงค์ก็คือเพื่อที่จะใส่ร้ายนะคะเจ้าเมืองเอ่อเยี่ยลั่วนั่นเองค่ะเพราะอะไรเพราะว่าพอใส่ร้ายได้ปุ๊บแล้วเนี่ยทางด้านของ ต้าหมิงนะคะหรือว่าแคว้นต้าเหลียงในละครเนี่ยค่ะไอ้จักรพรรดิองค์เนี้ยสามารถจะจะเอาอ่ะคือเอาทั้งเด็กชายเด็กหญิงของเผ่าเยี่ยลั่วมาเป็นทาสได้โดยที่โดยโดยความเขาเรียกอะไรชอบธรรมเออชอบธรรมเพราะว่าดันมาฆ่าฉีอ๋องของแคว้นต้าหมิงไปอะไรแบบนี้นะคะจะได้มีคำสั่งออกมาว่าให้เอาเด็กชายเด็กหญิงเข้ามาเป็นทาสได้อย่างสมเหตุสมผลนั่นเองนะคะโอ้โหเป็นความแบบสุดๆนะคะแล้วก็จะได้ยึดเยี่ยลั่วไว้เป็นส่วนหนึ่งของทางด้านเอ่อคือมีความชอบธรรมในการจะไปตีแล้วก็ยึดเอาเยี่ยลั่วมาเป็นส่วนหนึ่งของต้าหมิงเออหรือว่าต้าเหลียงในละครนะคะหวานก็ต้องย้ำไม่อยากให้เพื่อนๆแบบฟังแล้วเข้าใจนะคะเพราะว่าบางท่านก็ดูแต่ละครอย่างเดียวไม่เคยอ่านนิยายนะคะทีนี้นะคะในนิยายต้นฉบับนั้นเนาะเจียงฉือรู้ไหมว่าเว่ยเจ้านั้นเคยโดนสังเวยโดยโดยจักรพรรดินะคะก็คือเคยมีอะไรกันแบบชายชายอะไรแบบเนี้ยในท้ายๆของนวนิยายต้นฉบับเจียงเจียงฉือรู้นะคะก็เป็นเรื่องที่นางก็ตกตะลึงเช่นเดียวกันนะคะก็คือคิดไม่ถึงเลยไม่ได้คาดหวังเลยว่าเว่ยเจ้านั้นจะถูกแบบสังเวยให้กับจักรพรรดิไปเรียบร้อยแล้วนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะก็คือชีวิตช่วงก่อนก็คือเป็นทาสมาเช่นเดียวกันสำหรับเว่ยเจ้าอะไรแบบนี้นะคะนี้ด้วยความแบบเจียงฉือก็ตัดสินใจแบบว่าทุกสิ่งทุกอย่างต่อไปนี้ก็คือเพื่อเว่ยเจ้าอย่างเดียวเลยเขาแบบคือมันเป็นความรักด้วยแล้วก็บวกกับประสบการณ์ชีวิตของเว่ยเจ้าที่ต้องการจะให้ผู้บริสุทธิ์ของเย่ลั่วนั้นได้เป็นอิสระนะคะเจียงฉือก็ช่วยอย่างเต็มที่เลยล่ะค่ะแล้วก็เรียกได้ว่าก็ณจุดนี้นะคะสิ่งที่เว่ยเจ้าตัดสินใจก็คือหลังจากได้พูดคุยนะคะมีดีลกันแล้วกับทางเพ่ยเหยียนก็คือรู้ว่าเออถ้าให้เพ่ยเหยียนขึ้นครองอำนาจเนาะเป็นใหญ่ที่สุดในแคว้นเนี่ยก็เพ่ยเหยียนสัญญาว่าจะช่วยทางด้านเยี่ยลั่วนั่นเองนะคะก็เลยทำให้สามคนนี้ tag team เดียวกันนะคะแล้วก็บวกชุยเหลียงไปอีกหนึ่งคนนะคะอ่าละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะก็หวังว่าเพื่อนๆก็คงจะได้ไอเดียเนาะว่ามันเกิดขึ้นอะไรในในนิยายต้นฉบับนะคะส่วนในละครเดี๋ยวพวกเรามาดูกันว่าเรื่องราวมันจะไปในทรงไหนบ้างนะคะขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงหวานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ